หลาพีเป็นพระเอกได้ที่แม่หนูเป็นอะไรเป็นพระเอกจะมาหนูจะมันเบดรถหนูเลยังนี้เยเขาบให้มาหนูสิว่าอย่งนั้นแม่โอ้ยเขาคว้างตายแล้วมันหนูเลยทั้งน้เนี่ยแม่เห็นบอโจูกระสอลุ้นคนนักขืนั่นเปิดน้ำให้มาหนิแม่จะพาหลาพไปไหวบอดตูกระอลุ้อ๋อนี่นี่ยอู้ห้ามหับหน้เลิน้แม่ก็ไข บอดโจนั่นข้อนุนี่นอรักเพิ่นวันนี้วันนี้เพิ่นนั่นแหละวันนี้อลโจนั่นๆแมนยูแมนยอดโลางอกับพี่บอลก็ได้ยนมาจัสร้นอีภาคสองอันนี้ซ้อนุนดเลยเออนี่้อนุ่ะกูเบิรกบิรกยังง่ายกันเบิกง่ยไห้เบิกปุ๊บได้ปั๊บลยแล้วเบร์กง่ากจค่ไหนรนดม โก้โยงนจาเขาสิเบิกงาแต่พูดยืมไปเรียนบางไฟนั่นละเราไปเรียนบางไฟกับเพิ่นคาโต้่วย อายุหอดปีสิมาสรองแกวัดในอินี่แข็งั้กุฏียาปากแกไปหาจีบเอาแล้วนั่งเล่นอามันมาไปที่ทัวนะอ่ะเอาลูกมัดปากเป็นตอเอีหนังป่ะจรยิ่งมาสิสารนางเงาสองน่ะภาคสองภาคแรกจะเลเบิ้งบ่เลเบิ้งยูนี่มัดตอนไหนครับ มักตอนนี้แววก็บอกเดียวอมมากคือกันขันยะสั่นขอทดสอบบทบาทนะครับทดสอบได้สิยืมลูกสาวเจ้าเป็นนี่แววจะบาดเนี่ยเนีเออไม่ยื้หล่าตากหรือกแอบยื้อส้มผมเดียวกันวาดวาดวาดนี่แววได้ดิลูกเอาพุ่มไม่มาได้ปีไม่อยังมันบอกเออเอาไก่ย่างมาสมมูรณ์บทบาทชื่อเสือแหมันไม่ฮีม เอาเอาทายจั้นั้งหมดมาเลยทายจนมากอะไรอ๋อจิ้เอาต้นไ้ีต้นไม้แยกแม่เิดแม่เบิรแ่่าแก่เล่า่แลวเาะหลอดยาหลอดตื้อหลอดตื้อดโอยมันเดิเบิร์ไงเนอกกูบิร์ดหนีนอ้เบิะไรแเอาทายตอนนี้ต้จ แค่ตงสองหัวสหัวมัดฟันสักกรงแงเนี่หัวฟันอะไรมาขเก้าตัวก็หล่นเลยนะนี่ตายไปเก้าขอโทษกันนะขอโทษขอโทษขอบคุณสภานี่คนสภานไบ่ได้เปลีนนักแสดงครับคุเนี่ยดิอโขอโทโอ้ยตายซะน้อแก่สุขพอเองครับโอ้โสุภาเนี่ยสวัสด

รบมินใกับ้ทีมงานอีกครั้งหนึ่งครับเล็กน้อยเนาะรายการจะพีและช่วงนี้ก็เป็นช่วงพิเศษสุดสําหรับท่านนะครับที่เข้ามาสู่บริเวณงานแล้วดื่มเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีมิตชีวิตเกินร้อยถึงนาทีสําคัญแล้วครับยเชิญครับทีมงานครับของเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบมอบโชคมอบทองบนเวทีและลูกค้าทุกดีนะครับที่ทีมงานสาวน้อยเพชรบรรทัศหรือทีมงานที่หลายๆคณะนะครับที่ภายใต้การดูแลของเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีมิตชีวิตเกินร้อยนั้น มอบโชคมอบรางวัลให้กับพี่น้องทุกทุกท่านพี่น้องไปย่ำไหนอย่าล่มเดินนะครับมีเท่าไหร่ขนมาเป็นรถเลยมีเท่าไหร่ขนมาให้เบิรพี่น้องครับขนมาเพื่อที่จะเอามาลงกรองนี่นะครับแล้วมอบโชคมอบรางวัลบนเวทีวันนี้เราจะมอบสองรางวัลนะครับทองคำราคา3า0พันบาท นะครับเมนี้เป็นทองแพ้ได้พี่น้องครับราคา3,000บาทใครจะเป็นผู้โชคดีอันนี้เป็นไร้การแรกอยู่กล้องนี่คือกล้องที่พี่น้องเอามาจากบ้านเนาะหรืออยู่ในงานนะอันนี้มาจากบ้านจ้าพี่น้องไปเที่ยวงานอย่าลืมนะพี่น้องเด้อน,นะครับ <S <S เครื่องดืม่มเบียร้อยห้าสิบที่หมอลามลูกๆคณะทิพให้แจกการดูแลกองเครื่องดื่มเบียร้อยห้า <S <S สิบอย่างเช่นสาวน้อยแพ้ไปเหรียญยิมองในไกลๆพี่น้องอย่าลืมนะครับ <S <S นำเครื่องดื่มเบียร้อยห้าสิบใส่รถมาใส่ถุงปุ๋ยมากก็ได้ครับเขียนชื่อที่อยู่นะครับแล้ว พับใส่ฝามาจากซีเดอนะครับเอาเอามาจากบ้านก่อน1รางวัลรางวันส0 0พบาท1รางวัลแต่กติากาก็คือเปิดออกมาตรงนี้ตรงวายวายยีวายยีและประกาศครั้งเดียวเอาเฉพาะคนในงานนะครับเอาเฉพาะคนในงานนะครับปฏิกริรของบริษัทเราเอาเฉพาะคนในงานที่ยุทธนีตน,นันประกาศครั้งเดียวแล้วไม่มีเจ็บใหม่ ผมมีจับไมเดอร์นะครับทักแรกเอามาจากบ้านครับหนึ่งรางวัลอางจับนะครับเชิญท่านพระธรัมใครจะเป็นผู้โชคดีกับทองคำสามพันบาทนะรางวัลแรกพี่น้องจากทางบ้านและมาเที่ยวงานในวันนี้ได้แก่หมายเลขถูกต้องไหมครับไวขึ้นก่อนไหมไวขึ้นก่อนไหมมาแล้วผู้โชคดีมาเลยนะครับถ้ามีชื่อท่านรีบมาหน้าเวที คนที่โชคดีได้แก่คุณชัยพลหารประทุมครับอยู่ไม่อยู่ครับอยู่แล้วเดินมาเลยครับเดินมาหน้าเวทีเลยเอมามา,มาเดินมาเลยนะครับเดินมาเลยมามามา,มาเอาเดินมาเลยนะครับนี่คือท่านแรกนะครับที่นำอของนำฝานะครับจะขึ้นเดินเป็นร้อยห้าสิบ ไม่มีนิมิตชีวิตเกิดร้อยเด็ดในครั้งใดเห็นเบียรเห็นงานขับรถขับลาครับ,รบ <S <S นึกถึงเครื่องดื่มดีๆต้องเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบเท่านั้นเดินมาได้ไปทีเยวเข้ามาได้ไหมพี่เอาจับไปเลยนะครับท่านท,ที่สองอันนี้มาจากพี่น้องที่เข้ามาซื้อหน้างานนะครับหลายๆท่านนะครับเดินเข้ามาซื้อหน้างานในทุกที่ที่ไปท่านซื้อหนึ่งกล่องท่านจะได้เสื้อนะครับเสื้อสวยๆของเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีขายตามท้องตลาดเป็นเสื้อพี่เมียมครับท่านที่มาซื้อในงานวันนี้คนโชคดี ได้แก่เป็นผู้หญิงผู้ชายพี่น่าจะเป็นน่าจะเป็นคุณสมสมอะไรครับสมสมยัสมนางยุระชัยนะครับคุณสมนางอยู่ไหมครับเอามาแล้วอันนี้มาเลย นะครับอะอาบนเวทีทันไหมเอาบอสโจเชิญน,นะครับนเชิญบอสโจผู้บริหารวงสาวน้อยแพงน,นะครับมามอบรางวัล3,000บาทนะครับร่วมกับเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบอ่ะสองคนสองท่านนะครับผู้โชคดีหน้างานทุกครั้งที่นะครับที่เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบกับวงมอลำสาวน้อยแพนไปยามทียามน้องอย่าลืมนะครับอาสองท่านสองท่านมาและท่านที่เข้ามาเที่ยวงานแล้วไม่ได้รางวัลวันนี้อย่าเพิ่งเสียใจ ท่านมีสิทธิ์ลุมล้มรับรางวัลทุกๆ1ชั่วโมงเพียงแต่ท่านแอดไลน์นะครับแอดเข้าไปที่ QR ขอเครื่องดื่ม M 1 5 0ก็ไม่มีได้มิดชีวิตกันร้อเพี่น้องแอดไลน์เข้าไปนะครับและก็เพียงแต่ท่านดื่มเครื่องดื่ม M 1 5 0แล้วใส่รหัสที่ใต้ฝานะครับซุ่มเข้าไปทางไลน์จับทุกหึงชั่วโมงชั่วโมงละ1 0,000บาท แจกทุกๆชม่วมกับพี่น้องครับหลังจากนั้นวันที่หวยออกวันที่หนึ่งหวยออกวันไหนจับขึ้นมาได้ทันทีครับหนึ่งแสนบาทรางวัลใหญ่ครับหนึ่งล้านบาทนีเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยเอามอบรางวัลผู้โชคดีามาพี่มาไหนล่ะนี่เป็นเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบนะครับไปยกของคาราวานไปมอบชงให้กับพี่กําลังครับทองคำราคา3,000บาท มาถึงหร้อยังครับพี่้องอดใจรอดน่อยๆเดอ้อพี่้องเดอ้อดีใจกับผู้โชคดีนะครับดีกับรอคนได้รับรางวัลครับตอนนี้มีแล้วเดินเข้ามาอ้อมมาด้านหลังเดี๋ยวเขาบริบูรณ์ตรงเอาเข้ามาแล้วพี่คนแรกนะครับพี่คนแรกอันนี้ส่งมาจีฝาเดียวมาถามดูนะครับวันนี้จากจากทางบ้านไอนะพี่พี่ใช่ไหมที่มาจากเอามาจากฝ่ายจากทางบ้านครับผมวันนี้พี่ออกมากี่ฝาครับ